สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรากลับมาเจอกันรอบสองเนาะลูกค้า
ค่ะ
หลังจากที่ลูกค้าเนี่ยสักไปรอบแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
สักไปอาทิตย์เดียวคือเราเป็นเซลล์
อ่าค่ะ
คืออยู่ดีๆลูกค้าปกติจะติดต่อมาก่อนเกี่ยวกับการเปิดยอดอยู่ดีๆอีเมลค่ะ
ค่ะ
PO เด้งเข้ามาเลยเปิดยอด1 ล้านบาท
1 ล้านบาทเลยเหรอคะโอ้โห
ใช่ใช่ แล้วประมาณ3 วันผ่านไปก็มีเปิดมีอีกแสนกว่าบาทประมาณเนี้ยค่ะ
รอบที่สองแสนกว่าบาทอีกในระยะเวลาแค่อาทิตย์กว่าๆเองเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นล้านกว่าบาทเลยเนาะคะที่ลูกค้าได้มาเนาะคะอันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงของรอบแรกแล้วก็มีเรื่องไหนอีกไหมคะที่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงนอกจากเรื่องงาน
ใช่ ใช่ เรื่องการเงินค่ะก็
การเงิน
เราเนี่ยจะมีบัตรเครดิตปกติเนี่ยจะขอวงเงินเพิ่มอะไรเงี้ยยากมากอยู่ดีๆข้อความเด้งเข้ามาเนี่ยว่าแบบถ้าต้องการตกลงให้ติดต่ออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
สองธนาคารเลย
ก็คือได้เพิ่มมาอีก
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะในเรื่องของโชคลาภความฟลุกเนาะ
ค่ะ
ในเรื่องของการเงินเราก็ได้มาอีก การงานก็ได้อีกก็คือดีสองด้านเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือในระยะเวลาแค่อาทิตย์กว่าๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หลังจากสักไป
ใช่
แล้วมีด้านอื่นอีกไหมก็คือมีแค่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่นี่ก็โอเคแล้วอะเพราะปกติยอดเนี่ย งานมันเป็นงานโปรเจกต์โครงการพวกคอนโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะกว่าจะปีหนึ่งกว่าจะจบแต่เหมือนแบบเขารีบร้อนเปิด PO ซื้อของมาก็ดีใจอะค่ะ
ถือว่าดีมากๆเลยเนาะคะที่ลูกค้าสักไปคือเส้นทำงานดีมาก
ดีมากค่ะ ค่ะดีมาก
ยังไงก็ขอบคุณนะคะสำหรับข่าวดีที่ส่งมาเนาะแล้วก็วันนี้ลูกค้าก็มาเติมเซตเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอันนี้
มา
ได้ข่าวมาจากอะไรนะสมุทรปราการใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมาจากสมุทรปราการเลย
ก็ รถติดด้วยใช่ไหมคะแต่ก็ยังมาถึง
ค่ะ ใช่วันนี้